สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้มองว่าตลาดหุ้นไทยเราลงสวนทางประเทศอื่นๆมาสองปีแล้วครับเราเป็นตลาดหุ้นที่แย่ที่สุดคือคืออันดับโหล่เลยนะครับในแง่ของ performance เนี่ยก็คือติดลบเยอะมากในปี สองพันยี่สิบสาม
พี่บีเคยให้มุมมองไว้นะคะ ถึงตัวเลขระดับ
อือฮึ
ต่ำพันสามนะคะ
พันสอง
หรือว่าตัวเลขไปถึงระดับพันสองบอกว่ามันเป็นซื้อนะคะ
<chuckles> ครับ
วันนี้ดูเหมือนบริบทตัวเลขนะมันได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าบริบทมันดูค่อนข้างจะขมุกขมัวนะคะ
อืม
ไม่ค่อยสดใสข้างหน้านะคะ
ครับ
พี่บีคะตรงนี้เนี่ยเอ่อยัง
อือฮึ
confirm อยู่ไหมพันต่ำพันสามหรือตรงพันสองยังเป็นจุดน่าซื้อ
ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการลดลงของหุ้นไทยนะ เพราะว่าหุ้นไทยลงมาตั้งแต่ พันแปดร้อย จุดนะครับ ลงมาเหลือต่ำกว่า พันสามร้อย นี่ถ้าไม่มีเดลต้าเราก็ พันสองร้อย แล้วอะครับ ในประเทศไทยเองเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งเรามีความผันผวนก็คือเรื่องการเมือง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือจากนี้ไป สี่ ปีเราคงต้องเจอเรื่อง Trade War ไม่รู้จบแน่นอนนะครับ
พี่บีเคยให้มุมมองไว้นะคะ ถึงตัวเลขระดับ
อือฮึ
ต่ำพันสามนะคะ
พันสอง
หรือว่าตัวเลขไปถึงระดับพันสองบอกว่ามันเป็นซื้อนะคะ
<chuckles> ครับ
วันนี้ดูเหมือนบริบทตัวเลขนะมันได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าบริบทมันดูค่อนข้างจะขมุกขมัวนะคะ
อืม
ไม่ค่อยสดใสข้างหน้านะคะ
ครับ อือฮึ
พันสองจะอาจจะพันหนึ่งอีกหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ยังไงนะคะ พี่บีคะตรงนี้เนี่ยเอ่อยัง
อือฮึ
confirm อยู่ไหมพันต่ำพันสามหรือตรงพันสองยังเป็นจุดน่าซื้อ
ยัง ยังเป็นจุดน่าซื้อครับ อ่า มันเป็นสิ่งที่เราคุยกันว่าไม้แรกต้องมานะครับ แต่เรา เราจะแบ่งเป็นสามไม้นะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ อ่า ไม้แรกต้องมานะ คำถามว่า ยังคงมี downside risk สำหรับตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่ไหม อันนั้นคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่ามันยังคงมีความเสี่ยงอยู่ อ่า สงครามการค้ากับทรัมป์ หรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆนะครับ นโยบายที่ค่อนข้างมีความผันผวน ทั้งกับเศรษฐกิจสหรัฐเอง อย่างเช่นเราคุยกันเรื่องสงครามการค้าเนี่ย แต่ในอเมริกาเนี่ยเขาก็ไล่ผู้อพยพออกไปด้วยเหมือนกันนะครับ และยังมีอีกหลายๆนโยบายที่เกี่ยวข้องกับในประเทศนะครับ ทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ ทรายเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร executive order ใช่ไหมครับ เยอะที่สุดนะครับ ตั้งแต่ทรัมป์หนึ่งละ อันนี้ก็ทรัมป์สองเนี่ยผ่านมาได้แค่ไม่ถึงเดือนเลยอะ เซ็นไปประมาณหนึ่งในสี่ของที่ไบเดนเซ็นแล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้มันมี มีผลกระทบทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่น จะลดจำนวนข้าราชการ นั่นหมายถึงอะไร ต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคุยเรื่องสงครามการค้านะ คุยเรื่องในประเทศเขาก่อนนะครับ อย่างเล่นไล่ผู้อพยพออกไปเนี่ย เราก็ เราก็ต้องรู้แล้วว่าอเมริกาจะต้อง จะต้องหา แรงงานนะครับใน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 อัตราที่แพงขึ้น เรื่องของตัว อื่นๆนะครับของอเมริกาที่ออก มาตรการออกมานะครับมันก็เป็นผล กระทบโดยโดยอ้อมกับเศรษฐกิจของอเมริกาเองนะครับดังนั้น ตัวเศรษฐกิจของอเมริกาถามว่าเอ๊ะมันจะมีความเสี่ยง อยู่ไหมนะครับมันก็คงมีความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อแหละนะครับที่อเมริกาที่จะต้องเจอว่าเอ๊ะเราเพราะว่าจริงๆพาวเวลก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับว่า เขาก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทิศทางของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นยังไงจะลดได้หรือเปล่าเพียงแต่ว่าเขาอยากจะรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าเป็นยังไง อันนั้นเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ เรื่องของตัว DeepSeek ที่ เข้ามาในช่วงนี้เราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่า มันก็เข้ามาแบบ ฉับพลันเหมือนกันนะครับโดยที่ไม่รู้ตัวเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลกระทบจากเทคโนโลยีที่จีนออกมาเนี่ยมันจะมี ผลกระทบกับหุ้นเจ็ดนางฟ้ามากน้อยแค่ไหนนะครับเรายังคงไม่เห็นหรอกครับในเพียงแค่ระยะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้า แต่เราคงเห็นในระยะ เป็นปีขึ้นไปว่าแล้วหุ้นที่เคยทำกำไร ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะยังคงสามารถที่จะทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงในแง่ของการเติบโตของกำไรของบริษัทจดทะเบียนในประเทศสหรัฐอเมริกาเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนก็มองว่าโตกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กล้ากันเนาะว่าเพราะว่า ถ้าโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยคุณซื้อขาย พี อี เจ็ดสิบ เท่าก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าก็จะลงมาเหลือสามสิบห้าเท่า แล้วถ้ามันโตไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะลงมาเหลือแค่สิบห้าเท่านั่นหมายถึงว่าสองปี พี อี มันจะลดลงมาตึบๆเลยแต่ตอนนี้มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าด้วยด้วยเทคโนโลยีนะครับของ DeepSeek ที่เข้ามาแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจีนจะมีอะไร ที่ตอบโต้นะครับสหรัฐอเมริกามากไปกว่านี้นะครับอาลีบาบาก็ออก เอ ไอ แพลตฟอร์มออกมาใหม่เหมือนกันครับซึ่งเขาบอกว่าดีกับ Deep DeepSeek อีกนะแล้วก็ดีกว่า ChatGPT อีกนะครับแล้วก็นี่ยังไม่นับรวมว่าประเทศจีนอย่างหัวเว่ยก็ออกมาประกาศเหมือนกันว่าเขาก็ผลิตชิป ตัวใหม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำ ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยได้ทัดเทียมกับประเทศยังไม่ถึงขนาด ที เอส เอ็ม ซี หรือว่า NVIDIA นะครับแต่เขาก็บอกว่า ก็ไล่หลัง ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมห่วงเรื่องของการเติบโตของอเมริกามากกว่าว่ามันจะมันจะได้มากกว่านี้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยมันนอกเหนือจากเรื่องของ trade war นะครับงั้นอย่าเพิ่งลืม ประเด็นอะไรที่ทรัมป์เนี่ยเขาออกนโยบาย มาก่อนหน้านี้แล้วมีผลกระทบกับ กับ อเมริกา คราวนี้กลับมาเรื่องที่ trade war เนี่ย มันมันก็แปลกนะครับจะขึ้นแล้วก็จะจะไม่ขึ้นจะขึ้นแล้วก็จะไม่ขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือจากนี้ไป สี่ ปีเราคงต้องเจอเรื่อง trade war ไม่รู้จบแน่นอนนะครับ วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอเคแคนาดากับเม็กซิโกเลื่อนออกไปเดือนหนึ่งแต่จีนเนี่ยคงไม่เลื่อนแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มพูดว่าจะมี trade war กับ อี ยู ต่ออีกนะครับ ซึ่ง จบจาก อี ยู แล้วอ่ะเราก็ไม่รู้อีกว่าเขาจะไปไหนต่อ มีคนคาดเดากันว่าจะเป็นเวียดนามนะครับหรือว่าอาจจะเป็นภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างพวกเรานะครับเราก็ไม่รู้จะกระทบยังไงแต่ สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลมากกว่า trade war เนี่ยคือความไม่ชัดเจน นะเมื่อใดก็ตามที่มันมีความไม่ชัดเจนเชิงนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทั้งในประเทศ แล้วก็ต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศนี่รวมถึงเรื่อง geopolitical ด้วยนะครับ เราเราในฐานะเอกชนผู้ลงทุนเนี่ยแน่นอนไม่ชอบความแน่นอนแต่ในฐานะเอกชนที่เป็น real sector real economy จริงๆเขาก็จะงงนะ เอ๊ะจะย้ายฐานกำลังการผลิตดีไหมนะครับหรือว่าเอ๊ะเราควรจะลงทุนเพิ่มอย่างไร เอ๊ะมันจะมีเอ๊ะอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วทรัมป์บอกว่าให้ทุกคนย้ายมา ทำการผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ก็ บริษัทเอกชนก็คงไม่กล้าบอกว่าไม่หรอกนะครับก็คงไม่กล้าบอกว่าไม่หรอกเขาก็บอกอ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวพิจารณาดูแต่ ตั้งแต่ทรัมป์หนึ่งแล้วครับไม่มีใครย้ายฐานกำลังการผลิตกลับไปประเทศสหรัฐอเมริกาหรอกเพราะว่า เราก็ต้องยอมรับนะว่าผู้บริโภค ที่แท้จริงโอเคเข้าใจนะครับว่าอเมริกานำเข้าสินค้าเยอะแต่อย่าลืมนะเขาส่งออกสินค้าบริการเยอะเขาส่งออกบริการเยอะมากในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาไม่มุมมองไม่มีมุมมองนี้เลยนะครับว่าเขาไปเกินดุลภาคบริการชาวบ้านเขาขนาดไหนนะครับคิดแต่จะเรื่องขาดดุลสินค้า บางอย่างเดียวนะครับบริการไม่สนใจแต่เอาก็ช่างเขาในในแง่ของมุมคิดเขา แต่ในแง่ของประเทศอื่นๆเนี่ยที่ที่เขา ขาดดุลเนี่ยที่ที่เขาขาดดุลอยู่เนี่ยมันมันก็จะมีอย่างนี้มาเรื่อยๆภาคเอกชนก็จะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ ผมกังวลมากกว่าว่าความไม่แน่นอนของนโยบายเขาอะจะไปกดให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงนะครับแล้วมันก็อาจจะเติบโตในอัตราที่ค่อนข้างต่ำ และอาจจะไม่คุ้มค่า กับ ความแพงของตลาดหุ้นที่ยอมจ่ายก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมันก็เป็น ความเสี่ยงนะครับจากนโยบายของของโดนัลด์ทรัมป์นะครับแล้วก็ภาวะความผันผวนในในตลาดหุ้นในตลาดทุนแล้วก็เศรษฐกิจโลก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงในประเทศด้วยเหมือนกันครับเราเราก็พบ ความเสี่ยงนี้เราเราเราเอาเฉพาะแค่เศรษฐกิจนะครับเราไม่อยากจะเอาความเสี่ยงเรื่อง เรื่องระหว่างไทยกับจีนตอนนี้ที่มีปัญหาจะตัดไฟไม่ตัดไฟอะไรประมาณนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องว่า ในประเทศไทยเองเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่ง เรามีความผันผวนก็คือเรื่องการเมืองนะครับ ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเขาจะมาลงทุนบ้านเราเนี่ยเขาก็ต้องมองหน้ามองตาด้วยเหมือนกันนะครับว่านโยบาย ทางด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยมันจะอยู่ได้นานมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะเปลี่ยนไหมนะครับมีความ แน่นอนไหมมีการเมืองมีเสถียรภาพไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาก็ต้องคอยดูอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เขาก็ เขาจะมาลงทุนแบบเต็มๆเลยใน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 ประเทศไทยเองผมว่าเขาก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันภาคเอกชนไทย ที่ลงทุนในประเทศก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วจะเป็นยังไงนะครับเอาแค่ค่าไฟอย่างเดียว ก็ <laughs> ก็เริ่มลงทุนกันไม่ถูกแล้วนะครับนโยบายอื่นๆนี้ไม่ต้องพูดถึงอันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงในประเทศด้วยเหมือนกันนะครับที่อาจจะกดดันกำไรและก็เศรษฐกิจไทย ทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้มันก็เลยทำให้เรามองว่ามันมี downside risk ในตลาดหุ้นอยู่ แต่ก็อยากให้ซื้อ <laughs> นะครับอยากให้ซื้อ ซึ่งมันจะสวนทางกับ นักวิเคราะห์ แล้วก็นักลงทุนหลายๆท่านนะครับที่บอกว่าเฮ้ยนี่มันเพิ่งเริ่มต้นของการลงผมก็ถามว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ เริ่มต้นนะมัน มันลงมาแล้วนะ <laughs> แล้วมันก็แค่จะลงต่อแค่นั้นเองไม่ใช่จุดเริ่มต้นของไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการลดลงของหุ้นไทยนะเพราะว่าหุ้นไทยลงมาตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับ ลงมาเหลือต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย นี่ถ้าไม่มีเดลต้าเราก็ หนึ่งพันสองร้อย แล้วอะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการลงนะครับจุดเริ่มต้นของการลงเนี่ยย้อนไปสองปีที่แล้วที่เราลงมาตลอดและจะลงต่อครับเราเราก็จะลงต่อ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้มองว่าตลาดหุ้นไทยเราลงสวนทาง ประเทศอื่นๆมาสองปีแล้วครับเราเป็นตลาดหุ้นที่แย่ที่สุด คือคืออันดับโลเลยนะครับในแง่ของ performance เนี่ยก็คือติดลบเยอะมากในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็คงเป็นอันดับต้นๆที่ลดลงมากที่สุดเหมือนกันก็จะแพ้แค่ตลาดเกาหลีกับตลาดหุ้นจีนนะครับก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ พูดง่ายๆคือเราติด top ห้าของการ top สามดีกว่าของการปรับตัวลดลงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ แม้กระทั่งว่าได้เดลต้ามาช่วยก็ตามนะครับ ดังนั้นถ้าเราตัดเดลต้าออกไปเนี่ย valuation ของ หุ้นไทยเทียบกับต่างประเทศเนี่ยเรามีข้อดีเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยก็คือเราไม่ได้แพงจนเกินไป Price to book value ของหลายกลุ่มอุตสาหกรรมมากเลยนะครับ ที่ต่ำกว่า หนึ่ง เท่า และ dividend yield เนี่ยมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เช่นอะไรบ้าง ไม่ได้บอกให้ซื้อนะครับ เช่น กลุ่มธนาคาร วันนี้เนี่ยต่อให้ขึ้นราคาขึ้นมาแล้ว price to book value ก็ต่ำกว่า หนึ่ง เท่า dividend yield หรือผลตอบแทนเงินปันผลก็มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มพลังงานนะครับพลังงานนี่รวมถึงทั้งพลังงานปิโตรเคมีแล้วก็โรงกลั่นนะครับเรื่องของโรงไฟฟ้าด้วยนะครับ price to book value บางบางโรงนะครับ price to book value ก็ต่ำกว่า หนึ่ง เท่า แล้วก็ dividend yield ก็อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับในบางโรงกลั่น อสังหาริมทรัพย์นะครับ พี อี ลงมา ห้า เท่านะครับ price to book value ก็ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าแทบทุกตัวนะครับแล้วก็อัตราผลตอบแทนเงินปันผลก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์กันแทบทุกตัวเหมือนกันนะครับสังเกตไหมครับว่า อสังกลุ่มพวกนี้ถือว่าเฮ้ย ลงกว่านี้มันคือล้มละลายแล้วนะพี่นะครับพูดได้อย่างนั้นได้เต็มปากนะครับเพราะว่า พี อี ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า เท่านี่มันคือเข้าข่ายล้มละลายแล้วนะครับในในแง่ของในแง่ของทฤษฎี อันนี้ยังไม่นับรวมหุ้นกลุ่มที่เคยแพงเรามาดูกลุ่มที่เคยแพงบ้างอย่างเช่นโรงพยาบาลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยซื้อขายกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เท่า ทั้งโรงแรมโรงพยาบาล สนามบินก็กลุ่มท่องเที่ยวนะครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับภาคบริการรวมถึงค้าปลีกด้วยเนี่ย เมื่อก่อนก็ สามสิบถึงสี่สิบ เท่ากันหมดใครจะไปคิดเนาะทำไปทำมา ซี พี โอ วันนี้ซื้อขายต่ำกว่า ยี่สิบ เท่าละ บำรุงราษฎร์เนี่ยจริงๆกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ประมาณ สิบ บาทการลงต่ำกว่า สองร้อย บาทก็คือ พี อี ต่ำกว่า ยี่สิบ เท่า บี ดี เอ็ม เอส ก็ต่ำกว่า ยี่สิบ เท่านะครับ Home Pro สิบสี่ เท่า <laughs> เมื่อก่อนนี้เทสามสิบ เท่านะครับ อ่าแล้วก็หุ้นเกี่ยวกับท่องเที่ยว ซี พี เอ็น ก็ต่ำกว่า ยี่สิบ เท่านะครับคือพูดง่ายคือถามว่าเออต่ำกว่า ยี่สิบ เท่าเนี่ยมันเอ้ยพี่มีสิบปลายๆมันยังแพงอยู่นะอะไรเงี้ยแต่อย่าไปลืมอย่าลืมนะว่าจริงๆเนี่ยบริษัทพวกนี้ทำกำไร new high หมดแล้วนะ Home Pro New High ซี พี โอ New High ซี พี เอ็น New High นะครับนะมี เอ โอ ที ตัวเดียวที่ยังไม่ New High แต่ว่าปีนี้น่าจะ New High แล้วกำไรนะครับ New High คือมากกว่าตอนช่วงก่อนเกิดโควิดเพราะฉะนั้นมัน มันถูกเมื่อเทียบกับในอดีตมากพอสมควรนะครับ จะมีกลุ่มที่พี่มีความรู้สึกว่ามันยังมันไม่ค่อยลงหรือ พี อี ยังเทรดอยู่ในระดับเดิมเนี่ยก็จะมีกลุ่ม ไอ ซี ที ถูกไหมคะ พวก Advance True อะไรพวกนี้ Advance ก็ขึ้นมาเทรด พี อี แบบ ยี่สิบ กว่าเท่า โอเค make sense reasonable ไม่ได้ถูกหรือ Delta รอกันไป พี อี ทุกคนก็รู้เนอะขนาดลงมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ยังกี่เท่า ถ้าตัดแบบที่ ไอ ซี ที ที่แพงออกไปกับอิเล็กทรอนิกส์ที่ over เนี่ยที่เหลือเนี่ยมัน มันถูกมาก เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าเศรษฐกิจไทยจะดีนะครับ แต่เพียงแต่บอกว่าเฮ้ย ตลาดหุ้นไทยไม่ได้ไม่ได้แพง นั่นหมายถึงว่า พี่มองว่าการปรับฐาน ลงมาเนี่ยถือว่าเป็นจุดในการที่จะซื้อหุ้นหลายตัวได้ดี ถึงแม้ว่าความผันผวนในโลกอาจจะยังไม่หมด แต่พี่ว่า downside ของตลาดหุ้นไทยเทียบกับตลาดหุ้นประเทศอื่นเนี่ยถือว่าเหมาะสมในแง่ของการทยอยสะสมมากกว่า ไม่เหมือนกับคนอื่นที่บอกให้เก็บเงินสด <laughs> นะครับพี่กลับมองว่าไอ้เงินสดที่เก็บมาเนี่ยควรจะเริ่มทยอยซื้อหุ้นได้บ้างแล้วนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะนะครับเพียงแต่ว่าเราค่อยๆทยอยเก็บพี่ยังมองว่า หนึ่งพันสองร้อย จุดอะยังมีโอกาสได้เห็นหรืออาจจะต่ำกว่าด้วยซ้ำ นะครับ